เอาสวัสดีญาติโยม หลายวันเลยหลายจันทร์ สองจันทร์นะมั้ง ไม่ได้มาพบปะญาติโยมเพราะว่าติดภาระกันทั้งคู่ ทั้งมาเองก็ภาระเกี่ยวกับสังขารร่างกาย ส่วนคุณมหาวัชรินทร์ก็ติดภาระไปโน่นไปนี่ เพราะตอนนี้ ญาติโยมเขานิมนต์พระก็มานิมนต์เอาที่นี่แหละ เพราะมีหลายรูป ไปที่วัดอื่นมีแค่รูปเดียวบ้างสองรูปบ้าง สามรูปบ้างไม่ครบเลยก็ต้องมาเอาที่วัดขันเงิน นี่ขอคุยโวซะหน่อย แล้วมาเองก็ตอนนี้ก็พยายามรักษาตัวเพื่อให้ตัวมันตรงขึ้นเรื่อยๆแต่ว่ามันก็ตรงแบบนี้แหละตรงแบบที่โยมเห็นนี่แหละตรงเอียงๆอย่างนี้แหละ ก็ พูดพบปะญาติโยมก็ คงจะต่อจาก คราวที่แล้วที่พูดค้างไว้ ไม่ใช่พูดค้างนะพูดยังไม่ชัดเจนมากมาย เพราะเห็นว่าเวลามันน้อย แต่ก็ผ่านไปแล้วประมาณครึ่งชั่วโมงได้แหละตอนนั้นนะ วันนี้ก็จะพูดไปเรื่อยๆอีก ถ้าจบคราวนี้ก็น่าจะพักสักทีหนึ่งเดี๋ยวก็เอาเรื่องอื่น คำว่าพักในที่นี้หมายถึงว่าพักเรื่องนั้นไว้ก่อน ถ้าจะพูดตอนใดตอนหนึ่งก็ค่อยว่ากัน ค่อยเท้าความกัน แต่สำหรับวันนี้ก็เท้าความเรื่องที่ได้พูดไว้ คือพูดถึงผีเพราะว่า คนเราตั้งแต่พอฟังรู้เรื่อง เด็กๆก็โดนหลอกแล้วหลอกผีแล้ว อย่าเอ็ดไปเดี๋ยวผีมา ผีสางรางโกงบ้างอะไรต่ออะไรบ้างไม่รู้หน้าตามเป็นไง มาเคยได้ยินตั้งแต่เด็กๆผีสางรางโกง พูดผีปีศาจ ที่มาในภาษาบาลีมันก็มีอยู่ในวินัยเหมือนกันปีศาจี มาก็งงๆว่ามันหมายถึงอะไรกัน ถ้าดูตามนั้นก็คล้ายๆก็น่าจะเป็นคนป่าคนที่ว่าไม่ได้ รับการศึกษา รู้เรื่อง ขนบธรรมเนียมประเพณีหรืออะไร หรือสมัยก่อนก็ที่ภาคอีสาน มีเยอะ เพราะนั้นถ้าโยมไปอ่านประวัติของ ครูบาอาจารย์ที่ภาคอีสานแล้วก็จะปราบผีทั้งนั้นเลย ผีกองกอยผีอะไรต่ออะไรไม่เรียกไม่ถูก ที่เขาตั้งชื่อขึ้นมา ผีป่าผีเขาผีอะไรก็ไม่รู้แหละ แต่ สำหรับอามานี้ ก็บอกว่าผีมันมีอยู่ในตัวเรานี่แหละ นะ จึง แต่งให้พวกเด็กๆท่องกัน ใครท่องได้ก็ให้พระไปแจกพระไป เด็กบางคนก็ยังท่องได้อยู่จนปัจจุบันนี้ทั้งๆที่ตอนนี้ก็เป็นเด็กผมขาวแล้วผมงอกแล้ว หรือว่าหนวดเหลืองหนวดขาวกันไปแล้ว ก็ยังไม่ลืม แล้วผีชนิดหนึ่งมาก็เรียกว่าผีขี้เกียจซึ่งจำได้ง่าย พอบอกถึงก็ เด็กจำได้ทันที แล้วมันก็สิงอยู่ไม่ยอมไม่ยอมไปไหนทั้งๆที่พูดไว้นานแล้ว เดี๋ยวนี้สิง พ่อแม่ปู่ย่าตายายของเขาเมื่อตอนโน้นเมื่อตอนสี่ห้าสิบปีโน้น เพราะผีที่มาว่านี่คือผีขี้เกียจนี่ มันมีมานานแล้วแม่มาก็โดนผีขี้เกียจสิงเอาเหมือนกัน คือนอนตื่นสาย โยมแม่ต้องปลุก ด้วยเสียงวาจาถึงสองครั้งถ้าครั้งที่สามนี่เป็นอันว่าโดนไม้ ไม้เดียว แต่ถ้าพี่สาวปลุกนี่สบายหน่อยแกจะท่องกลอนให้ฟังอยู่ตลอด ท่องจนจำได้ ทั้งๆนี้ยังนอนหลับอยู่เลยแต่รำคาญพอแกมาท่องดังๆอยู่บ่อยๆรำคาญ จำได้ก็จำแล้วจำแล้วแหละแต่ว่ามันก็รำคาญเสียงนั้นก็เลยต้องตื่นขึ้นมาไม่งั้นก็ พี่ก็ว่ากลอนอยู่นั่นแหละ <laughs> มันน่าขำดีเหมือนกัน นี่ที่มา แต่งให้เด็กๆท่องนี่ผีขี้เกียจนี่ก็ ผีขี้เกียจเสนียดจันไรอยู่กับใครบรรลัยฉิบหาย อยู่กับหญิงทำสิ่งวุ่นวายอยู่กับชายทำลายครอบครัว นี่เด็กๆท่อง แล้วก็อธิบายให้ฟัง แล้วปัจจุบันนี้มันหมดไปแล้วยังอ่ะผีขี้เกียจนี่ บางทีก็ โดน เข้าสิง โดนมันเข้าสิงตั้งแต่ตอนเด็กๆโตแล้วผม งอกผมขาวหนวดเหลืองหนวดขาวแล้วก็บางคนก็ยังขี้เกียจอยู่นั่นแหละ เออวันนี้ไม่ได้ไปทำงานเดี๋ยวขอนอนหน่อย ขอนอนเพิ่มหน่อยหรือมันง่วงจริงวันนี้ก็นอนหน่อย นอนหรือหยุดพักไม่ทำงานซึ่งต่างกันกับคนสมัยก่อนนั้นพอตื่นถึงก็ลุกขึ้นปลุกทันทีเลย ไปทำงานทำการเลย เออถ้าหน้านาก็ออกนาตั้งแต่เช้ามืดเสียงไล่ควายไปหุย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  ไล่ทุยไป ไปทุ่ง ถ้าควายไปไถนาก็ไล่ไปตัวเดียวถ้าควายควายไปเหยียบนาก็ไปจะเป็นฝูงฝูงกันเลย ปล่อยออกจากคอกแล้วก็ไล่หุยหุยลั่นอยู่ เขาขยันกันสมัยก่อนไม่มีขี้เกียจไม่นอนในกาบินข้ามหัวหรอก มาที่จำได้เพราะมาโดนผีขี้เกียจเข้าสิงเหมือนกัน คือนอนตื่นสาย แต่เดี๋ยวนี้แปลก พ่อแม่ปู่ย่าตายายบางคน เอาผีขี้เกียจเข้าสิงให้ลูกให้หลาน เออวันนี้อย่าไปปลุกมันเลยวันเสาร์ ให้มันนอนนั่นแหละไม่ต้องไปโรงเรียน วันนี้วันอาทิตย์ มันไม่ไปโรงเรียนไม่ต้องปลุกมันให้มันนอนให้พอดี เออแล้วทีนี้ก็เคยตัวแล้ว เมื่อนอนตื่นสายได้ ก็นอนดึกได้ นอนดึกเราถือว่านอนตื่นสายได้พอนานเข้าก็เลยขี้เกียจ นอนตื่นสายประจำเลยแล้วก็นอนดึกเป็นประจำ เด็กบางคนเที่ยงคืนแล้วยังไม่นอนที ยังเล่นอะไรต่ออะไรมั่วแล้วเครื่องเล่นมันมีมากเหลือเกิน นะแล้วเดี๋ยวนี้ก็ มีห้องมี เรียกว่าห้องที่ปฏิบัติการของเขาโดยเฉพาะ ห้องคอมห้องอะไรนั่นห้อง ไปนั่งเล่นตั้งนั่งอะไรกันนั่น แล้วก็อยู่กันในนั้นแล้วจนมืดจนเอ้จนดึกจนดื่นจนเที่ยงคืนแล้วก็ยังไม่นอนยังตามไฟสว่างอยู่ ตาเสียตาแฉะกันก็เพราะ อยู่ต่อหน้าคอมนั่นแหละ เล่นอยู่นั่นแหละ แล้วพอนานๆเข้าตั้งแต่เด็กๆนู่นคิดดูตั้งแต่อายุ พอเริ่มรู้เท่านั้นแล้วพอกดโน้นกดนี่เท่านั้นแล้วไม่ยังอ่านหนังสือไม่ออกทีถ้าออกเป็นภาษาอังกฤษมาก็กดทิ้งไป เอาเอาที่เป็นภาษาไทยหรือเอาคนไทยหรือออกภาษาอังกฤษถ้าเป็นการ์ตูนก็ ดูท่าทางอย่างเดียว นี่ สมัยก่อนนั้นอาตมาก็เคยดูเหมือนกันแต่ดูไม่มีไอ้เครื่องคอมหรอก ดู กระดาษหนังสือพิมพ์ ที่พอโยมแม่ไปตลาด เขาก็เอากระดาษหนังสือพิมพ์ ซึ่งมีรูปการ์ตูน จำได้ว่าไอ้บรูโน่ หมาฟันหักกันแล้วก็ไอ้ไอ้สนุปปี้หรืออะไรก็ไม่รู้ละ แล้วคนไอ้วูปี้อะไรนั่นที่ สวมหมวกปิดหน้าปิดตานะ แล้วมาก็นึกขำพอเห็นภาพตอนนั้นแหละนึกขำทั้งๆที่อ่านภาษาอังกฤษ ก็ยังอ่านไม่ได้เลย แล้วก็ ไม่รู้เขาพูดอะไรกันพูดเป็นออกมาเป็นภาษาอังกฤษเป็นตัวเป็นตัวนั้น เลยชอบการ์ตูนตั้งแต่นั้นมา แม้ปัจจุบันนี้ก็ยังอ่านได้อยู่เลยทั้งๆที่พออ่านรู้เรื่องแล้วนั่นแหละ ก็เลยชอบไปเลย เรียกว่า หมดเวลากับเรื่องเหลวไหลเหล่านี้เยอะแยะไปหมด แล้วทีนี้พอนานๆเข้า พอมีลูกมีหลานนะ มาดีหน่อยตรงที่ว่ามาบวชแล้วนาน จนไม่มีลูกไม่มีหลานแล้วแหละ เออหลานนั้นยังมีอยู่แต่ว่าก็ไม่ได้เลี้ยงดูมัน ก็ไม่ได้เอาอกเอาใจอะไรมันมากมายแล้วไม่เหมือน คนที่มีลูกมีหลานจริงๆ ก็ เอาผีขี้เกียจใส่ลูกใส่หลานกันวุ่นไปหมดเลย อย่างที่บอกแล้วบางทีก็ ลูกหลานทำอะไรไม่เป็นเช่นกินข้าวแล้วก็ ไม่ล้างถ้วยล้างจานอย่าให้มันล้างเลยมันล้างไม่เกลี้ยงล้างไม่สะอาด แต่มาจำได้นะ โยมแม่นี่จะฝึก ฝึกลูกๆหลานๆอะไรก็ตามแต่แต่ตอนนั้นแกฝึกลูกมากกว่า ก็เห็นอยู่เป็นประจำคือกินข้าวแล้วต้องล้างจานเอง ได้ แต่ล้างแล้วพาไปคว่ำอยู่ต่างหากนะสมัยโน้นล้างแล้วมีที่คว่ำทำด้วยไม้ไผ่ยังจำได้ทำเป็นแคร่ร้านแคร่แล้วก็ทำด้วยไม้ไผ่แล้วก็บอกว่าเออ กินข้าวแล้วล้างถ้วยล้างจานเสร็จแล้วเอามาคว่ำไว้ตรงนี้นะ เสร็จแล้วทีหลังวันหนึ่งมาก็ไปวิ่งเล่นเพลินกลับมาถึงก็เห็นโยมแม่เอาถ้วยจานที่ล้างอะไร ไป ล้างใหม่เพราะเราล้างไม่สะอาดตามภาษาเด็กพะวงเรื่องเล่นบ้างล้างหยาบหยาบบ้างอะไรตามภาษา ล้างไม่สะอาดแล้วสมัยก่อน บางทีก็ไม่มีนั่นนะสบู่ก็มีสบู่คาร์บอลิกสบู่ กรดอะไรพวกนั้นแหละ ซึ่ง ไม่รู้มันมีคุณภาพหรือประสิทธิภาพดีไงไม่รู้เอามาล้างกันพอใช้ได้แล้วแต่ส่วนมาก มักจะใช้ดินกับขี้เถ้า นะ ใช้ดินล้วนๆ ถ้าดินตรงไหนสะอาดก็ควักขึ้นมาแล้วก็ล้างถ้วยล้างจาน ที่เป็นมันนี่ออกหมดเลย นี่มาจำได้เดี๋ยวนี้เด็กเขาว่าล้างไม่ได้แล้วดินมันสกปรก แต่มันก็จริงนะดินดินเดี๋ยวนี้ไม่เหมือนกับดินสมัยโน้น สมัยโน้นเอาดินมาล้างมาขัดมาถูอะไรนี่ถูเนื้อถูตัวล้างเนื้อล้างตัวขัดเนื้อขัดตัวได้แต่เดี๋ยวนี้ไม่ได้แล้วมีเชื้อโรคโสโครกมากมาย ดีไม่ดีจะติดเชื้อโรคเข้าไปอีก แต่ถ้าใช้ดินแบบสมัยก่อนไม่ต้องห่วง นะแล้วก็ฝังตัวในดินบ้างอะไรบ้างสมัยก่อนทำได้ นะ เพราะว่าบางที่บางแห่งก็เป็นดินทราย เอาเท้าสองข้างเทือกไปเทือกไปขุดเป็นรางเข้า แล้วก็ฝังตัวอยู่ในนั้นแหละในดินนั่นแหละให้มันดูด เชื้อโรคบ้างดูดอะไร ในเนื้อในตัว ที่มันของสกปรกมันดูดไป หรือเชื้อโรคบางอย่างดูดออกหมดไปได้ ตามภาษา เอาพูดถึงผีขี้เกียจแต่ทำไมทะเลถลายมางี้เอาว่าต่อไปนะเรื่องขี้เกียจ เนี่ยขี้เกียจเดี๋ยวนี้มัน อย่างเข้าไป เด็กๆเดี๋ยวนี้ไปเล่นคอมพิวเตอร์กันอะไรกันนี่นั่งเล่นอยู่นั่นแหละ นั่งเล่นซ้ำแล้วซ้ำอีกเล่นกันทั้งวันเลยบางทีก็อดข้าวอดน้ำกัน เล่นกันทั้งวันจนมีโรคหนึ่งแทรกเข้ามาคาบคือไอ้คืบคลานเข้ามาติดเนื้อติดตัวเขาก็ไม่รู้นะ นี่แม้อามาเองที่นั่งงอนั่งหลังคูหลังงองี้ก็น่าจะติดออฟฟิศซินโดรมเหมือนกัน จะแปลเป็นภาษาไทยอย่างไรก็แปลยากเหลือเกิน เอาเป็นว่าอธิบายเข้าใจว่าเรา ติด กับอิริยาบถใดอิริยาบถหนึ่งที่เรากำลังทำอยู่ในขณะนั้นเช่นพิมพ์หนังสือก็นั่งพิมพ์นั่งเอียงกระเทเล่อยู่อย่างนั้น หรือนั่งตะแคงอยู่อย่างนั้นหรือนั่งในท่านั้นตลอด นั่งได้เป็นชั่วโมงแม้มาปัจจุบันนี้ นะ ก็เพราะเป็นออฟฟิศซินโดรมนั่นแหละเป็น โรคที่เกิดขึ้นมาจาก นั่งจำเจจำเจอยู่นานนั่นเอง จึงไม่รู้สึกเบื่อหน่ายอะไร เช่นให้นั่งอย่างนี้นั่งหลับได้พอฉันอาหารเสร็จนี่นั่งหลับได้เป็นชั่วโมงชั่วโมง สองสามชั่วโมงก็อยู่ได้นั่งหลับน้ำลายยืดอยู่ตรงนั้นเลย เออนั่งสับประงกหลับอยู่ได้เลย ไม่เป็นไร แต่ไอ้นี่แหละมันบ่อยเข้าทีนี้ไอ้กระดูกสันหลังก็ชำรุดไปของอย่างของอามานี่หมดไปแล้วสามข้อ ตามที่คุณหมอบอกนะ ไอ้กระดูกสันหลังนี่มันเสื่อมไปแล้วสามข้อที่เสื่อมที่สุดก็หมายถึงว่า หมอนรองกระดูกไม่มีแล้วสามข้อนั้น ข้อที่หนึ่งที่สองที่สามนี่ พอไอ้สองสามข้อนี้หมดไปไม่มี เอ่อเรียกว่าศักยภาพที่จะพยุงกายแล้วก็จะต้องก้มอยู่แม้จะยืดตัวก็ได้นี่อย่างเวลานั่งพูดอย่างนี้ทำยืดตัวขึ้นได้นี่นี่ตอนนี้ยังมายืดตัวนี่ไม่เจ็บนะแต่สมัยที่ว่ายังไม่บีบได้นวดนี่เจ็บ แต่พอบีบนวดก็จะถูกเส้นถูกสายดียังไงก็ไม่ทราบแหละมันเลยมันหายปวดไป แต่ว่าพอพองกขึ้นมาเดี๋ยวเดียวพอนั่งเผลอเดี๋ยวเดียวก็ฟุบลงไปอีกอะ นั่งคุยกับญาติโยมนี่บางทีคุยตอนแรกท่านง่วงหรือไง ก็โยมก็ถามก็สงสัย มาบอกว่าไม่ได้ง่วงหรอกแล้วทำไมท่านดูโงกง่วงลงไปด้วยจะมุดลงใต้โต๊ะแล้ว <laughs> มาก็นึกขำบอกว่ามันก็เป็นโรคว่านี่ก็เรียกออฟฟิศซินโดรม เออโยมก็งงๆไอ้ออฟฟิศหมายถึงสถานที่ที่เราทำงานทำการนั้นนะซินโดรมนี่ก็หมายถึงพวกโรคภัยอะไรบางอย่าง นี่ถ้าว่าไปก็เรียกว่า โรคติดอิริยาบถเดียวในขณะที่กำลังทำงานนั้น อย่างนั่งนี่ก็นั่งอยู่นั่นเลยนั่งจน ตอนแรกก็นั่งตัวตรงได้แต่พอนานๆเข้าก็นั่งตัวตะแคง นี่อย่างอามานี่นั่งอยู่เป็นไม่รู้กี่สิบปีเป็นเจ้าคณะจังหวัดตั้งแต่ปีสามหนึ่งมา จนมาหยุดเอาปี สามแปดห้าสิบแปด ก็โดนเข้าไปสามสิบกว่าปี เป็นเจ้าคณะจังหวัดต้องพิมพ์หนังสือนั่งพิมพ์หนังสือพิมพ์อยู่นั่นแหละ แล้วต่อมาก็ไม่ใช่เฉพาะพิมพ์หนังสืองานของ พระอย่างเดียวแล้ว คืองานของจังหวัดงานของ ตำแหน่งเจ้าคณะจังหวัดอย่างเดียว แต่ยังมีแทรกเข้ามาอีกเช่น แต่งคำแต่งกลอนแต่งหนังสืออะไรนะก็ นั่งพิมพ์อยู่อย่างนั้นแหละ ก็เลยติดอยู่นั้นบางที ตอนกลางวันไม่ไม่ไม่ค่อยพิมพ์หรอก เพราะว่ามันสมาธิมันมีน้อยกว่าไม่เหมือนตอนกลางคืนตอนกลางคืนไม่มีใครรบกวนก็พิมพ์ได้เยอะแยะ พิมพ์ได้เป็นสิบสิบหน้ากันทีเดียว แล้วพิมพ์โดยไม่ได้พิมพ์โดยไม่ต้องเขียนต้นฉบับไว้ก่อนเลย มันก็แปลกดีเหมือนกันสมองถ้ามันหลั่งออกมาดีมือหมายถึงว่า สติปัญญาตอนนั้น กำลังสดใสนี่นะก็ทำได้ดี นี่เป็นเรื่องแปลกโยม หรือแม้จะนั่งสมาธิเนี่ยมาก็นั่งได้เป็น ชั่วโมงชั่วโมงนั่งได้ตั้งสองสามชั่วโมง นั่งเฉยอยู่อย่างนั้นเลย นั่งเฉย นั่งนิ่งนั่งเฉยเป็นชั่วโมงชั่วโมงไม่รู้เรื่องอะไรเลยก็มี นี่มาก็นึกขำตัวเองกันว่าทำไมมันเป็นอย่างนั้นได้ อ๋อมันก็เป็นโรคอย่างหนึ่งเหมือนกันนะเป็นโรคชนิดหนึ่งที่ทำให้เราสามารถที่อยู่ในอิริยาบถได้อิริยาบถหนึ่งได้อย่างสบาย ไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ปวดแต่ว่านั่นแหละเพราะว่าเรา ปฏิบัติอยู่อย่างนั้น จนเคย แม้ว่าตอนแรกก็เตือนตัวเองว่าจะไม่นั่งหลังงอหลังโกงจะพยายามยืดมายืดตัวมา ตอนที่มานั่งคุยนี่ตอนแรกมาก็โยมโยมก็คงเห็นว่ามานั่งตัวตรงได้แต่พอพูดคุยไปสักพักพักเดียวตอนนั้นแหละไม่ถึงสิบนาทีบางทีก็เริ่มแล้วเริ่มค่อมลงแล้ว ตัวหลังโกงหลังงอลงไปแล้ว เรียกว่าเป็น โรคออฟฟิศซินโดรมนี่แหละมันเป็นอย่างนี้แล้วเด็กๆเดี๋ยวนี้เป็นมากเหลือเกินเพราะอยู่หน้าคอมพิวเตอร์กันบางทีบางคนเล่นตั้งแต่เช้าเล่นคอมพิวเตอร์ เล่นเกมเล่นอะไรเขาก็ไม่รู้แหละมาก็ไม่เคยเข้าไปดูเขา เคยเห็นแต่มันผ่านๆมาเท่านั้นเองแล้วก็ไม่ได้ใส่ใจสนใจจะยุ่งจะเรื่องงานมากกว่า แต่งานก็เหมือนกันแหละ ถ้าเราชอบก็แล้วก็ทำได้เป็นชั่วโมงเหมือนกัน ไม่เหน็ดไม่เหนื่อย นั่งพิมพ์อยู่อย่างนั้นสมองก็สั่งงานไปสั่ง การออกไปหลั่งบทความหลั่งเนื้อความอะไรออกมานี่มันอยู่ในสมองแล้วเพราะถือว่าได้ศึกษาเล่าเรียนมาแล้วมันก็ออกมาได้แล้วก็พิมพ์เป็นตัวหนังสืออยู่ได้เป็นชั่วโมงชั่วโมงไม่รู้สึกเหน็ดเหนื่อยแต่อิริยาบถที่เรานั่งนั่นแหละเรานั่งนานๆอย่างนั้นแหละมันเป็นโรคอย่างหนึ่งก็เรียกว่าออฟฟิศซินโดรม นะจะแปลให้ตามตัวมันก็ เอ่อไม่ได้เรื่องนะ เลยให้ เอาใจความไม่ได้ว่าโรคที่เกิดขึ้นมาจากติดในอิริยาบถใดอิริยาบถหนึ่งอยู่เป็นประจำแล้วก็อยู่นานๆ เช่นนั่งอย่างนี้นั่งตัวเอียงนี่ก็นั่งตัวเอียงอยู่นานนั่งตัวเอนก็เอนอยู่นานนั่งตัวโอนนั่งแบบไหนก็อยู่อย่างนั้นแหละนะอย่างบางคนนี่พอพอพูด ก็ลืมตาแป๋วแต่พอไม่พูดก็หลับตา หรือบางคนพอให้พูดก็หลับตาหลับหลับลืมลืมหลับหลับลืมลืม นะหลับตาแล้วก็ลืมตาแล้วก็พูดได้แต่ถ้าให้ลืมตาอย่างเดียวพูดไม่ได้นะ พูดไม่ได้เลย ไม่รู้จะอะไรกลัวผ่านเข้ามาในทางสายตาบ้าง นี่ ก็เป็นอย่างนี้เลยแล้วมาก็เป็นอยู่อย่างหนึ่งตอนนี้ก็คือก้มตอนแรก นั่งนั่งพูดนี่ยืดตัวตรงได้ยืดตัวขึ้นได้ดูจะตรงขึ้นมานิดหนึ่งเท่านั้นแหละแต่พอพูดไปพูดไปก็ค่อยก้มลงไปก้มลงไปก็ลงไป ก้มเข้าไปหา เวลาเขาถามมามาก็บอกว่าไอ้ gravity นะมันมีพลังรุนแรง นะหมายถึงว่าแรงโน้มถ่วงของโลกก็มันรุนแรงมันถ่วงเราด้วยถ่วงเราใจมุดลงไปในดินนะ ถึงบทสุดท้ายจะให้ตายล้มหายตายจากลงดินกันแล้ว นั่น ก็น่าขำดีเหมือนกันแหละเราขำตัวเองไม่ได้ขำกับใครนะ นี่ก็เกิดมาจากโรคขี้เกียจและไม่ได้ปรับปรุงตัวเองตั้งแต่ตอนต้น เพราะนั้นเด็กเดี๋ยวนี้กำลังโดนโรคนี้คุกคามมากเลย นะ พออายุมากเข้า ก็จะเป็นออฟฟิศซินโดรมกันอย่างแรงเลยบางคนนี่เส้นยึดติดเลย นะแก้ไม่หายแล้ว ตอนนี้ ที่วัดนี่ก็ให้มีหมอคนหนึ่งคุณหมอมานะนามสกุลยังไงไม่รู้จำไม่ได้แล้ว คุณหมอมานะนี่มาช่วยบีบช่วยนวดช่วยอะไรให้ นี่อย่างมานี่ก็เหมือนกันแหละพอคุณหมอนวดให้สักทีก็รู้สึกสบายตัวขึ้น นั่งตัวตรงตัวยืดได้อยู่แต่พอเสร็จแล้วก็ โค้มโน้มลงมาอีก องอาจก็ไม่องอาจแล้วตอนนี้องเอ็นองเอ็นองโอนองเอ็นแล้ว ไม่น่าดูซะแล้วไม่รู้จะทำไงได้ นี่พูดปรารภตัวเองไปบ้างนะแทรกเข้าไป แล้วก็เป็นเรื่องก็เป็นของจริงของล้วนที่ล้วนแต่เป็นเรื่องจริงทั้งสิ้น แล้วทีนี้พูดถึงสังคมปัจจุบันนี้เพราะนั้นโยมโยม เอ่อ หวั่นเกรงลูกหลานหลานก็บ้างให้ลูกหลานระวังบ้างพยายามให้นั่งตัวตรงไว้บ้าง นะเข้าไปเล่นคอมอะไรนั่นเพราะเด็กๆนี่เล่นคอมได้นานบางทีทั้งวันข้าวปลาอาหารก็ไม่กินแล้วให้กินข้าวปลาอาหารอะไรนี่ไม่เอาแล้ว เลยโรคขาดสารอาหารบ้างขาดโน้นขาดนี่กันวุ่นวายไปหมด นะ นี่เพราะนั้นถึงเอามาพูดซะก่อน กลัวว่าต่อไปลูกหลานเหลนจะเสื่อมสมรรถภาพ แล้วสมาธิก็ สั้นเหลือเกิน ให้คิดให้พูดให้ทำอะไรนี่เขาไม่ค่อยใส่ใจหรอก เช่นเวลาที่ไปฟังเทศน์ฟังธรรมหรือชี้แจงอะไรนี่เขาจะทะลุกลางกล้องมา นี่อย่างมีการอบรมที่วัดนี่อามาก็ให้เปิด ให้คุณหมอมานะนี่เปิดอบรม ไอ้ เรื่องนี้แหละเรื่องแก้โรคต่างๆนี่แหละ แต่พอพูดไปได้สักเดี๋ยวเดียวพอคุณหมอเริ่มต้นตอนนั้นแหละเดี๋ยวเดียวก็มีคนจอกแจ๊กจอกแจ๊กจอกแจ๊กพูดขึ้นมาแทรกแซงกันมาแล้ว คืออยากจะแสดงว่าตัวเองก็รู้ตัวเองก็รู้อะไรทำนองนั้นอะไรทั้งๆที่ตัวเองเป็นแล้วไม่รู้บางคนนี่ ว่าเป็นโรคออฟฟิศซินโดรมก็ไม่รู้เรื่อง ทั้งๆที่ตัวเองตัวเองตัว เรียกว่า ความสูงนี่ก็ลดลง ขออภัยที่ยกตัวเองอีกประมาณนี้ตอนแรกร้อยเจ็ดสิบเอ็ดตอนนี้ยังเหลือร้อยหกสิบแปด แต่ไม่น่าจะถึงแล้วน่าจะลดลงไปอีกแล้วยังเหลือร้อย ห้าสิบกว่าๆแล้วก็ไม่รู้ มันเตี้ยลงเรื่อยเตี้ยลงเรื่อยเพราะว่ามันสึกหรอไปสึกหรอไปเรื่อย กระดูกเสื่อมไปเสื่อมไป มันต้องระมัดระวังนี่เป็นโรคที่เราทำเอาเองก่อเอาเอง เอ่อโรคอย่างอื่นบางทีสาเหตุจากคนอยู่ร่วมกัน อย่างโกไอโรคโควิดนี่ โควิดที่เอามาเรียกเอาจำง่ายๆว่าโรคโควิดนั่นแหละมันเรียกทุกขวิดไปทั่วหมด นี่ถ้าเราระมัดระวังให้ดีมันก็ไล่ขวิดเราไม่ได้หรอก นะคอยระมัดระวังตัวให้ดีให้สุขภาพดีๆไว้ มันก็สามารถสู้ได้แล้วต่อไปนี่จะมีโรคอะไรอีกมากมายก็ไม่รู้ไม่สามารถบอกได้ว่ามันจะมีโรคอะไรอีกแต่มันก็เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยดูใครรู้จักบ้างไอ้โรคโควิดโควิดเนี่ยก่อนไม่มีใครรู้จักหรอก แต่เดี๋ยวนี้เป็นกันเยอะแล้ว เป็นกันมากแล้วเราเป็นแล้วมันก็ตายเร็วด้วย อุปปรับตายแล้ว นะแล้วเขาก็ไม่ให้เก็บศพไว้นานด้วยภายในสามวันก็ต้องเผาแล้ว ที่นี่มันผิดธรรมเนียมไทยเรามันคล้ายๆกับเมืองแขกแล้วแขกนี่พอตายปั๊บตอนเช้าวันนี้นะ ตอนบ่ายก็หามไป สู่แม่น้ำแล้ว ถ้าที่อยู่ที่พาราณสีก็หามไปแม่น้ำคงคาก็ถือว่า สถานที่นั้นศักดิ์สิทธิ์มาก พอได้ยินเสียงรามนามสัจจะแหนี่แสดงว่าตายแล้วญาติเขาตายแล้วก็เดินคนคนที่เดินตามไปก็ร้องไปร้องร้องไห้ร้องจริงแล้วนะไม่ใช่แกล้งร้องแล้วก็ รู้แน่นอนแล้วถ้ารามนามสัจจะแหนี่ชื่อว่าพระรามมันมีจริงนะ ก็หมายถึงว่าตายแล้วตายแล้ว พอลงไป ซิมฝั่งแม่น้ำคงคาก็เตรียมตกลงกันว่าจะเผาศพ วันนี้เลยเอาข้าวฟืนเท่าไหร่ว่ากันไป สิบห้า รูปีหรือยี่สิบรูปีอะไรก็ตกลงกันซะให้เรียบร้อย นะแต่เดี๋ยวนี้น่าจะแพงกว่านั้นแล้วนะสมัยก่อนนี่ยัง เงินมันยังมีค่าอยู่จึงอย่างมากก็ยี่สิบห้ารูปีศพหนึ่งหนึ่ง แต่เดี๋ยวนี้น่าจะเกินนั้นแล้วไม่แน่ต่อไปอาจจะเป็นร้อยรูปีก็ได้แล้วศพหนึ่งอะ เผากันเอาไปไปมามาจากผีขี้เกียจไปออกอินเดียแล้วโยม อย่าถืออย่าสากันนะพูดตามที่รู้ที่เห็นมา เพราะฉะนั้น ญาติโยม ดูแลตัวเองให้ดีด้วย อย่าให้มันเป็นออฟฟิศซินโดรมคือนั่งหลังงอหลังโกงกันซะ อย่าให้เป็นเหมือนอามาอามานี่ของแกยากแล้วมาแปดสิบกว่าแล้วอย่างนี้ แกยากแล้วแต่พยายามที่จะ ให้สู้กับออฟฟิศซินโดรมไม่ได้ จะอยู่สู้ได้แค่ไหนก็ไม่รู้แล้วนะ แปดสิบกว่าแล้วกูจะอยู่ถึงแปดสิบเก้าสิบหรือเปล่าก็ไม่รู้ละ เอาแค่นี้แหละนะโยมนะสำหรับวันนี้ก็อย่าพูดอะไรมากมายเลยเดี๋ยวก็อามาก็ต้องไปหาให้คุณหมอได้บีบช่วยนวดต่อไปอีกนะ แล้วคุณมหาก็ไม่ค่อยมีเวลาว่างด้วย ถ้าถ้าอามาทำเองคงทำไม่ได้ทำได้ก็คงไม่ดี ทำผิดทำถูกทำพลาด โยมก็จะเสียหาย แล้วก็จะส่งออกไปให้โยมก็ ยังทำไม่เป็นด้วย แต่คุณมหามหาวัชรินทร์นี่แกทำอยู่ ประจำตั้งแต่ตอนแรกมาจนเดี๋ยวนี้ ใกล้ๆจะครบ ห้าเดือนแล้วนะ ก็ทำได้แค่ไหนก็เท่าแค่นั้นนะนะโยมนะ จันทร์ที่แล้วสองจันทร์มั้งติดต่อกันไม่ได้ ออก มาออกรายการอากาศอะไรออกมาแต่ วันนี้ก็เอาเป็นรายสะดวกแล้วกันโยม เท่าที่ทำได้นะ ถ้าสะดวกวันไหนก็เอาออกมาพูดมากล่าวอย่าลืมว่าผีขี้เกียจนะ เริ่มต้นจากขี้เกียจแล้วมันมีโรคภัยหลายอย่างที่แทรกเข้ามาซึมเข้ามาเรียกว่า จนเคยตัวจนไม่รู้ว่าตัวเองเป็นโรคขี้เกียจแล้ว อย่างถ้านั่งออฟฟิศซินโดรมนั่นแหละก็นั่งเอียงอยู่อย่างนั้นนะเอียงอยู่ตลอด นั่งเอียงนั่งโอนนั่งเอน จนนานเข้าก็นั่งหลับอยู่ตรงนั้นไม่อยากไปนอนที่นอนแล้วนอนนี่ เพราะ อันนี้ได้แก่อามาเอง พอฉันข้าวเสร็จถึงก็นั่งหลับอยู่ตรงนั้นเลย นั่งหลับได้เป็นชั่วโมงชั่วโมงไม่ใช่ เดี๋ยวเดียวด้วยนะแล้วนั่งหลับก็ตัวเอ็นตัวเอียงอยู่งั้นเลย ก็พับหลับลึกอะไรไปตามทำนองนั้นเลย อยู่ได้ เพราะมันคุ้นเคยแล้ว แล้วเวลานั่งสมาธิอย่างหนึ่งนั่งได้เป็นชั่วโมงชั่วโมงก็นั่งได้ นะตัวก็เอียงเอียงไปนะนั่งหลับไปด้วยอะไรไปด้วยหรือว่าจะจิตจะดิ่งยังไงมีญาณ อย่างรู้อะไรแต่มันไม่อย่างรู้เรื่องสภาวะที่ตัวเองเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ นะ นี่ได้บอกให้โยมได้รู้ได้เข้าใจซะแล้วก็พยายามหลีกเลี่ยงซะ นะได้จะได้เป็น แก่อย่างมีคุณค่า ชราอย่างมีธรรมครอง นะ มีธรรมะถูกต้อง ปฏิบัติและเป็นแบบอย่างแก่ลูกแก่หลานต่อไป เอาสำหรับวันนี้พักแค่นี้ก่อนโยมนะเจริญพร